โอเคนะผมกลับมาต่อกับ Ultra Hardcore Jukucrush นะฮะ โอเค เราเราควรที่จะทิ้งกาเวล เอ๊ะเก็บไว้แล้วกัน เพราะว่าเผื่อได้ใช้อะไรอย่างนี้ หินไม่เป็นไม้อ้อยอะไรเก็บไว้ด้านบนให้หมด อันนี้เอาไว้ล่าง บล็อกไว้นี่อุปกรณ์อะไรไว้นี่ให้หมด โอเค วู้ ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดเรา กำลังพอเหมาะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่นะฮะ ตอนนี้ได้แอปเปิลประมาณสามลูกละ อ่า ยังไงก็เหอะลองลงไป ที่น้องบอกแล้วกันเป็น Y อะไรนั่นน่ะ เอาเฮ้ยแหลก โอ้ยอันตรายฮะ ถ้าเกิดแหลกนี้อันตราย ไม่ควรไม่ควร นั่นเป็นทางขึ้นใช่ไหม อ๋อ โอเคทองเก็บมา เจอโกดแล้ว โอเคเจอกันแล้วเว้ยเจอกันหลายคนเลย ผมไม่ยังไม่เจอใครเลยอะ ไม่เจอใครเลยโอ้ลาปิส thank you โอ้ ไม่เชฟอีกแล้วเหรอ กูเกลียด My Chef กูเกลียด My Chef ไม่เอาค่ะถ้าเกิดเอาต้าขอไม่เอา My Chef ไม่เอา ไม่เอาแล้ว My Chef กูเกลียด My Chef ที่สุดในโลก เดี๋ยวเราต้องปิดตรงนี้ก่อน กันไว้กันไว้กันแบบมันมาอะไรอย่างงี้ นะ วาย สิบสาม ที่น้องเขาบอก อื อ่า หายเจอนะ ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ ต่อยนาน อีกนานสักเท่าไร ไอ้ชิตไม่มีหานอะไรเลย โอ้ อ่าเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วฮะอ่าฟินทุยไม่ใช่ แค่เราลงมาณจุดจุดที่ลึกๆมากๆนะฮะคือเราไม่ต้องกลัวแล้วมั้งเนี่ย border เนี่ยฮะ สบายสบายแบบ ชิวๆอะไรเงี้ย ไม่แน่ไม่แน่ คนเรายังมีพรุ่งนี้เสมอครับผม โอเคอย่างแรกเลย นี่เลยฮะ อย่างแรกหาอะไรอย่างที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อาหารเรามีอยู่อีกแปดชิ้นนะฮะ ควรที่จะ กินอย่างประหยัดนะฮะถ้าไม่ประหยัด จี จี นะฮะ good game เลยคือพิมพ์ good game รอได้เลยอะไรประมาณนี้ โอ้ ผมรู้สึกอยากจะมี teammate กับเขาบ้างจัง ทำไมเล่นคนเดียวนะ ฆ่ากูเถอะ กูอยากตาย ขอเพชรสักสองเม็ด ฉันไม่อยากได้หรอกเอนชง enchant ฉันต้องการ เพชร เพชรมายาล่ะ เพชรมายา Oh my gosh holy crap เดี๋ยว อ๋อ nope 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 แปลว่า ด้านบนใช่ไหม โอเค ต้องระวังฮะต้องระวัง โอ้โห กูควรจะทำยังไงดีวะเนี่ย กูควรจะทำยังไงดี อาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ฉันไม่คิดจะหยุดนะ อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในยาพักตกลาวา อืม โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เปอร์เซ็นต์การ การนี่กูน่าจะสูงมากๆเล่นอะไรก็ไม่เล่นมาเล่นกับเราวะ เจ้าคิดผิดแล้วนายซีโร่ เจ้าควรจะเดินสายกลาง ทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ แกควรที่จะ ควรที่จะ What the fuck อือหือฟักรถด้าฟักรถด้าให้ โอเค นั่นไงกูว่าแล้วท่านผู้ชม เราไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย เฮ้ยแต่ว่าเพชรมันมึงจะไม่ให้กูเลยอะไร redstone โอเค อีกแล้วเหรอแมงมุมอีกแล้วเหรอกูกลัวฮะต่อให้มึงอันนั้นไง เป็นไงชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายแล้วก็กูกลับดีกว่า ไม่อยู่แล้วค่ะจังหวะนี้ หาเพชรนี่มันหายากมากไหม จะบอกว่ายากก็ไม่ได้ จะบอกว่าง่ายก็ไม่เชิง ปิดไว้แล้วกัน กันตาย เพราะ ตูมไม่อยากตาย เออเจอบ้านใคร ไม่รู้พี่ระวังหน่อยแล้วกันนะถ้าตายขึ้นมานี่ จี จี นะพี่นะ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเรานั้นได้ redstone มานะฮะในจุดจุดนี้เราได้ redstone มาสี่ แปดอันนะฮะกูอยากให้ redstone เยอะเหมือนเพชรจริงๆนะผมนะฮะถ้า redstone เยอะเหมือนเพชรนะผม UHC ไม่ต้องเล่นกันแล้วฮะไปเล่นเกมเก็บเพชรดีกว่านะฮะ บางทีเลยก็เหนื่อยนะที่เราต้องมานั่งพูดคนเดียวอะไรอย่างนี้ แบบอยากจะแบบมี หิวข้าวก็หิวนี่แม่งกี่โมงแล้วเนี่ยอยากจะยอมยอมตายแล้วก็ไปกินข้าวจัง รู้สึกว่า skeleton น่าจะอยู่ด้านบนนะฮะถ้าเราคาดเดาไม่ผิดแน่นอนนะผม skeleton อยู่ด้านบนนะฮะ เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ด้านนี้วะ โหถ้าเกิดโดนโดนรูรัวรัวนี่คือมึงนะฮะ จบครับผม เฮ้ยมันวายเท่าไหร่วะเนี่ยผมลืมลง mod ไอ้นี่ status ด้วย ถ้าเกิดลง mod ว่าโดนโดนดิสชัวร์เลยมาหาว่าโกงอีกพังนะฮะท่านผู้ชม เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ มันได้เพชรกันไปหมดแล้วกูยังไม่ได้ กูควรจะทำไง เพชรอยู่ที่ใดได้ยินกูไหมมาหากู ทีอยากจะรู้ว่าเพชรมันรูปร่างยังไง เกิดมาสิบเจ็ดปียังไม่เคยเห็นเพชรไม้ครับอยากเห็นจุงเบยช่วยปรากฏตัวสักทีเสียงเฮีย โอเค เราหมกมุ่นกับการหาเพชรนี่ คลิปหนึ่งฮะ คือแม่งลาวามึงมึงเป็นอะไรกับกูวะทำไมมึงต้องมาโอ้ เยอะเหลือเกิน เอาละฮะ bedrock มีลาวาฮะอือหือจีจีครับผมจังหวะนี้เอาละฮะโอเคฮะจังหวะนี้เทราดทิ้งไปเลย ราดทิ้งไปเลยผมพอเลิก เอามีใครทีมกับใครบ้างนะโอ้โหตอนนี้สองคนนะผมจังหวะนี้ เหลือ ใครกับใครไม่รู้ใครต่อใครก็เตือนประจำนะฮะขับรถสีดำมันไม่นะดู ก็รู้ ว่า มึงไม่มีเพชรให้กูเลยเหรอเฮ้ย เพชรมายาน่ะมึงเข้าใจไหมอื้อหือแล้วลงมาแล้วแบบ โอ้ อย่าถืออย่าถืออย่าถืออันนี้มันเป็นลางเข้าใจไหม โอเคฮะ กูจะร้องเพลงอะไรดีเนี่ยกูไม่รู้จะ พูดอะไรแล้วนะ มันมันหมดแล้วฮะคำพูดกูคำพูดคำจากูหมดแล้วจังหวะนี้ นี่ก็เยอะไปนะพอ กูควรทำยังไงเราบอกกูที ควรจะขึ้นไปดีไหมเพชรก็ไม่มี เอายังไงดีเอ่ยขึ้นละกันนะ ขึ้นเลยละกันนะ เดี๋ยวกูหาเพชรอีกสักแป๊บละกันโอ้โหกูอยากได้เพชรมากเลยนะแต่คือเพชรมึงหายากไปนะ ผมไม่รู้เทคนิคการหาเพชรหรอกครับผมมันคือการสุ่มการเดาการมึงจะใช้ใช้อะไรก็เหอะนะ มันเดาๆส่งๆกันไปมันได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน อยากได้เพชรจะได้ทำ damage เพิ่มสักหน่อยเราได้ยินเสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้เชี่ยซอมบี้โอ้โห งามไส้ละงานนี้ลาวาอยู่ด้านบนเราวิ่งก่อนจ้าโอเคมันดูนี่สิ อืมเอาไปเอาเข้าไป เอ๊ะอย่านะเฮ้ยอันตรายมากปิดก่อนดีกว่าเอ๊ะอ่า thank you ว้า นะฮะเพชรคือคาร์บอนบริสุทธิ์นะครับผมที่ทับถมกันเป็นเวลานานนะฮะแปลว่าแถวนี้น่าจะมีแน่นอนนะนั่นไง กูขอสองเม็ดอื้อหือให้กูสามเม็ด หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดโอ้โหหกเม็ด อ่ะ อื้อหืออื้อหืออื้อหือเก็บก่อนค่ะเก็บเก็บได้ไหมเฮ้ยกูโชว์ก่อนช่อความเป็นไทยนะฮะนี่ฮะหล่อสุดๆหยุดไม่อยู่กูว่า กูจะเริ่มบ้าแล้วแม่งเขามีกันหมดแล้วกูยังไม่มี กูควรจะดีใจไหม เย่เย่ เย่เย่เย่ อะ ชิบหายแล้ว มีคนเห็นไฟ เอ่อ วะ ไหนๆเราก็ได้เพชรมานะฮะท่านผู้ชม เราก็จะได้ Diamond Axe แล้วก็ดาบนอรอปลาโถรอสัตว์รัสเซียทิ้งไปเลยนะฮะ ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบแน่นอนฮะ เราต้องทำการ คิวมัน ตืดด ตืดดตืดตืดตืด ตืดด แมป จี จี goodbye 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 man <laughs> เสร็จฉันละ ฉันจะไปเอา ฉันอยากจะได้มัน ฉันอยากจะได้ลาวา ลาวามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เว้ยเนย กูเจอเพชรแล้วอยากเห็นลาวาอีกผมไม่เป็นเพลงเลิกไม่ร้อง โอเคตรงนี้น่าเดี๋ยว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  นั่นไงกูว่าแล้วเอาเป็นว่าเทน้ำตรงนี้นะฮะ สี่อันนะผม ทำไมมัน ลุกลี้ลุกลน คือกูจะเอาเนี่ยกูจะเอาอันเนี้ย กูขอได้ไหม เอาเอาเอาเข้าไป อ้าวโหโคตรเซ็ง เอ่อ มับมับมับปับปับ ปาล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 าปับปาลาปับ มีอะไรเกิดอะไรขึ้น What happened? วับ ฟิง ฉัน ได้มาแล้วล่ะ สำหรับ Enchanter ลาเนมาลาโก เนมาลาโก เนมาลาโก จี จี good game good game นับ ฉันอยากจะได้ชุดเพชรฉันอยากจะได้ชุดทองฉันอยากจะได้ทุกอย่างอะไรก็ได้ที่เป็นชุดทอง Nope. Oh oh protection thanks. ปะนะปะปะนะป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 ะ Power สอง Lapis Lapis หนึ่ง Enchant Level หนึ่งโอ้ โอเคเชีย Lapis
มา
น่า nice เก็บสิครับรออะไร รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ ไม่ใช่ เออ เราก็ใส่ชุดสิ รอใครอะไรล่ะ นี่ เหล็ก เก็บเหล็กมา Anvil นะผม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด ว้า เราจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย เราต้องรีบขึ้นเป็นด้านบนนะผม มีชีวิตเพื่ออะไร มันหมดความหมายเมื่อไรเธอ ต่อไปคงได้แค่พอ ถึงวันเวลาที่เลยผ่าน รู้ดีว่ามันจะเกิด แต่ก็เตรียมใจไม่ทัน ที่สุด ความรักในความต่างกันก็เลิกรา มีชีวิตไม่ใช่ฝัน เธอเหนื่อยกับฉันมามากพอ ไม่ผิดที่เธอจะท้อ ขอไปเจอคนที่ดีกว่า แค่มีบางคนที่เจอ จะไม่อาจหยุดน้ำตา ไม่อาจทำใจกับการจากราในวันนี้ ต่อให้มันรู้คนอย่างฉันไม่ควรคู่เธอ แต่รู้สึกไม่ตรงคีย์เหี้ยร้องผิด รู้สึกวันต้องเจอ ก็ยังปวดร้าวเมื่อคำว่าเรากลายเป็นความรัก มันไม่เหลือเวลาการเดิน เมื่อวันไหนพี่เธอน้ำใจ เขาได้ enchant กันไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ป่านนี้ดูว่าผมเป็นคนแรก น่าจะเป็นได้กันหมดแล้วมั้ง น่าได้กันหมดแล้วแหละ แป๊บแป๊บแป๊บ ปาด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 าปาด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 าปาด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 าปาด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 า นบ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  โอเคนะฮะผมสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่รับชมนะไว้เจอกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ